วันนี้แม่บ้านจะพามาทำผัดเผ็ดปลาสาก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลาน้ำดอกไม้ค่ะ ผัดแบบบ้านๆแบบนี้อร่อยมากๆค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แชร์โพสต์หรือแคปหน้าจอเก็บไว้ดูได้ค่ะ ปลานี่เราขอดเกล็ดแหวะท้องเอาไส้ออกแล้วก็ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะนำมาหั่นเป็นชิ้นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เวลาผัดปลาจะได้ไม่เละค่ะ แม่บ้านใช้ทั้งหมด 2 ตัวประมาณ 350 กรัมค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ใส่พริกแกงเผ็ดใต้ลงไปค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่กะปิตามลงไปด้วยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ แม่บ้านลืมค่ะ แม่บ้านใส่ทีหลังนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระชายฝอยลงไปค่ะ ที่เราหั่นฝอยไว้ ลงไปผัด เพื่อจะให้กระชายเขามีกลิ่นหอมแล้วก็ไม่เหม็นเขียวนะคะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยค่ะ ถ้าแห้งไปเราก็เติมน้ำได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่เนื้อปลาแล้วก็ใส่ผัก ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยค่ะ ใครไม่มีพริกแกงใต้ใช้พริกแกงเผ็ดทั่วไปได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้เขาจะหอมนะคะ หอมเครื่องแกงรสร้อนแรงค่ะ แม่บ้านจะเติมน้ำอีกสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ผักลงไปค่ะ
เราใส่ผัก
ใส่มะเขือลงไปค่ะ มะเขือก็กะให้ประมาณเหมาะสมนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงค่ะ ผัดให้มะเขือเขาสุกดีค่ะ แม่บ้านจะปิดฝาทิ้งไว้สัก 5 นาทีค่ะ นี่ค่ะ มะเขือสุกดีเรียบร้อยค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นแล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ผัดให้ใบกะเพราเขาสลดนิดนึงค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากและอร่อยมากค่ะ จะใช้เป็นเนื้อปลาชนิดอื่นๆก็ได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ